ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันอังคารวันที่ 10 ตุลาคมนะครับผมอ่ะโอเค อันดับแรกเรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจกันก่อนนะครับปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลย นะครับถ้าในส่วนตัวมุมมองพี่หมีเนาะไม่ได้มีอะไรที่มีนัยยะมีความสำคัญนะครับก็จะมีในส่วนของตัว ตลาด ญี่ปุ่นนะครับ Economic นะครับ Statement นะครับก็คือตอนเที่ยงตรงนะครับแล้วก็ในส่วนของตอน 16.30 น.ครับ FOMC FPC Meeting Minutes นะครับก็คือการเปิดเผยรายงานการประชุมในส่วนของตัวธนาคารกลางอังกฤษในปีในของเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Final Wholesale Inventory แค่นั้นเองครับนะครับปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญจริงๆแล้วมันจะไปกองอยู่ไหนครับกองอยู่ในส่วนของตัววันพฤหัสหรือวันที่ 12 นั่นเองนะครับที่จะมีตัวเลขในส่วนของตัวเงินเฟ้อ CPI นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวอื่นกันบ้างครับในส่วนของกองทุน SPDR นะครับ SPDR เมื่อวานนะครับมีการขายออกอยู่ที่4 ตันนะครับ 4.04 ตันเนาะราคาขายอยู่ที่ 1,860 นะครับถือครอง 861 นะครับก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างต่ำเอามากๆเลยนะครับสำหรับตัว SPDR เนาะนะครับซึ่งเมื่อวานตลาดปิดก็ไม่ได้มีแรงซื้อแรงขายอะไรชัดเจนมากนะครับเป็นลักษณะของการ sideway ของกราฟนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว CNBC กันบ้างนะครับว่าในส่วนของตัว CNBC นั้นมีข่าวอะไรสำคัญบ้างนะครับเดี๋ยวพี่หมีขอเปิด CNBC แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เมาส์ไปเผลอกดปิด นะครับในส่วนของตัว CNBC นะครับพาดหัวทองคำนะครับก็ทองคำปรับตัวขึ้น นะครับทองคำนะครับสินค้า safe haven นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสงครามนะครับเงินก็จะไหลเข้าสู่สินทรัพย์ safe haven เนาะปรับตัวสูงขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากความ ขัดแย้งกันในส่วนของสงครามตะวันออกกลางนะครับแต่ก็ยังมีในส่วนของตัวนักลงทุนครับที่เขามองว่าอะไรครับที่เขามองว่าเอ้ยเนี่ยมันจะเขายังไม่เชื่อนะครับเขายังไม่เชื่อว่าเฟดนั้นจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่สภาวะการปรับตัวที่สูงขึ้นนะครับสำหรับมุมมองนักลงทุนเนาะนะครับคราวนี้เรามาดูทางด้านปัจจัยทางด้านเทคนิคของเรากันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวราคานะครับ Time Frame Day นะครับจบด้วยแบบนี้นะครับเมื่อวานก็เกิดการลักหลับขึ้นมานะครับเกิดในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า PA buy นะครับแต่ PA buy แท่งนี้มันเกิดในจากลักษณะของสิ่งที่เรียกว่า Market Panic Buy นะครับอย่างที่เราคุยกันมาที่ว่าในส่วนของตัวสงครามพี่หมีให้มอง 2 ประเด็นนะครับ1ครับความใหญ่ของสงครามและการขยายความขัดแย้งนะครับมันจะไม่เหมือนตอนที่สงครามยูเครนที่กราฟขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับจะสังเกตไหมครับว่าเขาก็เกิดลักษณะของการ sideway อยู่เมื่อวานในกรอบนี้ครับ1845เนาะเกิดการ sideway ที่1845ถึง1854นะครับเมื่อวานก่อนที่จะ breakout ขึ้นมาได้ตอนกลางคืนนะครับอันนี้คือความแตกต่างกับสงครามยูเครนนะครับในลักษณะของตัว Time Frame Day นะครับเป็นลักษณะของตัว PA buy นะครับเรา จำเป็นต้องเฝ้าระวังอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัว RSI นั้นยังคงมีโมเมนตัมที่เป็นแรง sell นะครับ แต่ในส่วนของตัว RSI 14 ระนาบกับ RSI 150 บ่งบอกว่ากราฟมีโอกาสลักษณะของการ sideway นะครับ ซึ่งการที่เรามองว่ากราฟขึ้นมาครั้งนี้นะครับ เป็นการขึ้นมาพักฐาน นะครับ พักฐานเนาะ แต่เราไม่ได้มีโอกาส buy ขึ้นมาพักฐานเลย เพราะว่ามันกระโดดเปิด gap ขึ้นมาที่ 53 เลยเนาะ เปิดตลาดวันจันทร์มานะครับ จุดที่เรามองกราฟขึ้นมาพักฐานสูงสุดครับ ที่เราจะรอสัญญาณ PA sell กลับไปก็คือ 1873 ครับ นะครับ 1873 ถึง 1879 โดยประมาณนะครับ อันนี้คือจุดที่เราจะรอ PA sell sell กลับลงไปในส่วนของตามโมเมนตัมของ time frame ใหญ่นะครับ คราวนี้ครับเรามาดูกันในส่วนของตัว time frame ที่เล็กลงบ้างนะครับ ว่า time frame ที่เล็กลงนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของตัว time frame H4 ครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ time frame H4 sideway อยู่ในกรอบนะครับ sideway อยู่ในกรอบเนาะนะครับ กราฟแท่งนี้ครับตอน 5 ทุ่มนะครับ เมื่อวานตอน 23.00 น นะครับ จบด้วย pin buy นะครับ กราฟสามารถ breakout กลับขึ้นไปได้เลยนะครับ ซึ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับ จุดที่พี่หมีให้เฝ้าระวังนิดนึง ในส่วนของวันนี้นะครับสำหรับคนที่จะ buy เนาะนะครับ มันมีจุดเฝ้าระวังตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองโซนบริเวณนี้ครับ กรอบตรงเส้น EMA 100 นะครับ โซนบริเวณนี้เนาะ เป็นในส่วนของตัว demand ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นในส่วนของตัว demand ที่เกิดขึ้น เป้าของเราอยู่ที่นี่นะครับสำหรับที่เราจะรอในส่วนของตัว PA sell กลับลงมานะครับ คราวนี้เรามาเห็นแล้วครับว่า time frame H4 นั้นนะครับ เป็นลักษณะของการที่กราฟกลับลงมาพักฐาน และมีโอกาสที่จะเกิดกรอบ sideway ในโซนบริเวณนี้นะครับ กรอบ sideway โซนบริเวณนี้ แต่ถ้าเราอ่านในส่วนของตัว Momentum Indicator จะสังเกตว่าสวนทางกับ Time Frame ใหญ่ถูกไหมครับ Momentum นั้นมีลักษณะของกราฟที่มีแรง buy กลับขึ้นมานะครับ พอคราวนี้ครับเราเห็นแบบนี้แล้วเรามาดู Time Frame ที่ย่อยลงหน่อย Time Frame H1 นะครับ Time Frame H1 เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของการ sideway ที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของการ sideway ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแผนการเทรดวันนี้พี่หมีมองให้ 2 หน้านะครับ พี่หมีจะมองให้ 2 หน้าตลอดเนาะนะครับ เราจะได้ไม่ต้องภาวะพะวงว่าเราจะเล่นหน้าไหนกันนะครับ จุดแรกครับในกรณีที่กราฟเกิด PA buy ครับ จุดโซนบริเวณนี้ นะครับ PA buy นะครับ หรือโซนบริเวณนี้ครับ จุดที่เราจะรอให้เกิด PA buy นะครับ จุดที่เรารอให้เกิด PA buy ครับ TP โซนบริเวณนี้ครับ 1873 ครับ กับ 1879 นะครับ เมื่อกราฟขึ้นไปถึงแล้วนะครับ ถ้ากราฟไม่ผ่านนะครับ เรารอสัญญาณ PA sell กลับตัวลงมานะครับ ซึ่งเขามีโอกาสที่จะ sideway อยู่ บริเวณนี้จนถึงตัวเลข CPI ออกนะครับ อันนี้คือจุดที่เรามองนะครับ ถ้าเกิดเป็น PA sell จุด TP มองตรงไหนครับ ถ้าเล่น Day Trade นะครับ จุด TP มองโซนบริเวณนี้ครับ 1860 ครับ 1860 เนาะนะครับ อันนี้คือในลักษณะของตัวขา sell นะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันมันมีอีกมุมหนึ่งครับที่พี่หมีมองนะครับ เรารอดูโซนบริเวณนี้ครับ ถ้าเขาเกิดเป็น PA sell หลุดลงมาได้นะครับ TP นะครับ 54 ถ้าหลุดลงมาในตรงนี้ได้ TP 45 ครับ ถ้ากราฟเกิดเป็น PA buy เรา buy กลับขึ้นไป TP โซนบริเวณนี้ แต่ถ้าในทางกลับกันเขาสามารถหลุด 45 ลงมาได้ จุดที่เขาจะลงมาครับคือโซนบริเวณนี้ครับ 1834 นะครับกับโซนบริเวณ 1828 นะครับ กรอบตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับ ถ้ากราฟลงมาแล้วไม่ผ่านนะครับ มีโอกาสเด้งขึ้นไป แต่ถ้ากราฟหลุดลงมาแล้วนะครับ สามารถทะลุได้มีโอกาสเด้งลงมาและ TP ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแผนการเทรดในวันนี้นะครับ ให้เรามองในลักษณะของหน้านี้ที่เกิดขึ้นเนื้อกรอบตรงนี้นะครับ เป็นกรอบที่มีนัยสำคัญนะครับ ลงมาไม่ผ่านเกิด PA buy buy กลับขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าหลุดลงมาแล้วนะครับ รอเด้งกลับขึ้นไปครับ sell กลับลงมา TP ตรงนี้ อันนี้คือแผนการเทรดประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ